มาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผม จะมา รีวิว สกินมายคราฟครับ 0.4.0 บิวสีครับ มันเป็นช่วงตรุษจีนนะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนวันที่ 8 ครับ ไปดูครับไม่เชื่อครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ตรุษจีนหมดเลยครับ ครับ มันก็เท่อยู่เหมือนกันครับ มันเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับ อันนี้ เกี่ยวกับวันคริสต์มาสครับ ผ่านมาแล้ว อันนี้เป็นตรุษจีน เราลองเข้าเล่นครับ นี่เป็นตรุษจีน เอาช้า อ้าว นี่ครับ เท่ นะครับ ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ครับ วันนี้ ขอบคุณครับ